วันนี้ผมจะมาทำการแลกบัตร ที เอ็ม หรือว่าถอนเงินจำนวน หนึ่งพัน บาทอีกแล้วนะครับคนดูวิธีการถอนเงินของผมนะครับก็ง่ายๆนะครับผมถอนเงินเกือบทุกๆวันนะครับจำนวน หนึ่งพัน บาทนะครับคนดู และวันนี้ผมจะมาทำการแจกอังเปาหรือว่า True Money Wallet ให้คนดูอีกนะครับเพียงแค่คนดูดูคลิปนี้ให้จบนะครับและรายละเอียดการแจกแจกยังไงเดี๋ยวเราไปอธิบายอยู่ในคลิปกันเลยครับคนดู Let's go โอเคครับก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆคนทุกๆท่านนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง THEKOP เอฟ เอฟ วันนี้เราอยู่กับเกม Happy Dummy นะครับคนดูใครที่เข้ามาแล้วฝากกดติดตามกดกระดิ่งเป็นทั้งหมดและกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับคนดูหลังจากที่ผมลงคลิปไปเมื่อสองวันที่แล้วนะครับคนดูและในคลิปนั้นผมก็ทำการแจกอังเปาด้วยนะครับคนดูแต่ว่ายอดไลค์มันไม่ถึงนะครับคนดูเพราะว่าผมขอไลค์หนึ่งร้อยยี่นะครับแต่ว่ายอดไลค์มันไม่ถึงผมก็ยังไม่ได้วางลิงก์อังเปาในคลิปนั้นใครที่อยากได้ก็สามารถไปกดไลค์คลิปนั้นให้มันถึงนะครับผมดูโอเคครับและหลังจากที่ผมลงคลิปไปสองวันนะครับวันนั้นผมมี coin อยู่แค่ เก้าหมื่น coin แต่วันนี้นะครับผมมี coin อยู่ สามแสนสามหมื่นห้าพัน coin นะครับซึ่งยอดตรงนี้นะครับถ้าตีเป็นเงินนะครับถ้าแลกเป็นเงินนะครับก็ตกอยู่ สามพัน กว่าบาทนะครับผมดูและผมจะทำการถอนเงินหรือว่าแลกบัตร ที เอ็ม นะครับจำนวน หนึ่งพัน บาทนะครับผมดู สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับผมก็ทำการแจกอังเปานะครับใครที่อยากให้ผมแจกอังเปานะครับก็กดไลค์ให้ถึงหนึ่งร้อยไลค์นะครับซึ่งผมจะทำการแลกวันนี้นะครับ หนึ่งพัน บาทตรงนี้นะครับและมันจะเข้าพรุ่งนี้นะครับคุณดูเห็นปะยินดีด้วยส่งคำขอเสร็จแล้ว True Money จะถูกส่งภายใน หนึ่งถึงสาม วันทำการก็คือพรุ่งนี้นะครับคนดูมันก็จะเข้า ไอ ดี ของเรานะครับและเราก็สามารถเอาไปเติมเป็น True Money ได้และผมก็จะเอามาแจกคนดูนะครับเพียงแค่คนดูกดไลค์รอบนี้หนึ่งร้อยไลค์พอนะครับให้ไลค์มันถึงหนึ่งร้อยนะครับเดี๋ยวผมจะทำการวางลิงก์อังเปาจำนวนห้าสิบบาทไว้ตรงคอมเมนต์หรือว่าปักหมุดนะครับคนดูมีกำหนดแค่สามวันนะครับรอบนี้หลังจากที่ผมลงคลิปไปนะครับเดี๋ยวผมจะอธิบายเพิ่มอีกในตรงคอมเมนต์ของคลิปนะครับโอเคครับคนดูและตอนนี้ผมมี coin อยู่ สามแสนสามหมื่นห้าพัน coin นะครับก็คือยอดตรงนี้อ่ะผมได้มายังไงเดี๋ยวผมจะอธิบายและบอกนะครับวิธีการหา coin หายังไงให้ได้เยอะๆนะครับผมใช้เวลาแค่สามวันมั้งคนดูเพราะว่าผมลงคลิปไปก็สองวันที่แล้วนะครับสามวันเท่านั้นนะครับผมก็มี coin เพิ่มมาอีกนะครับเพราะว่าวันนั้นน่ะมี เก้าหมื่น กว่า coin นะครับแต่ว่ามาวันนี้มี สามแสน กว่านะครับก็คือผมได้มาก็ สองแสน กว่านะครับคนดูโอเคครับวิธีการหา coin ขั้นตอนแรกหรือว่าวิธีแรกนะครับก็ง่ายๆนะครับก็จะเป็นการเชิญนะครับใส่รหัสโค้ดเพื่อรับ coin นะครับถ้าใครที่ดาวน์โหลดครั้งแรกหรือว่าอยากดาวน์โหลดครั้งแรกนะครับลิงก์ดาวน์โหลดผมทิ้งไว้ตรงใต้ description หรือว่าตรงปักหมุดคอมเมนต์นะครับก็สามารถกดลิงก์และดาวน์โหลดไปพร้อมๆกันหลังจากที่เข้ามาอยู่ในหน้าแรกนะครับเราก็ใส่รหัสโค้ดเพื่อรับ coin จำนวน หนึ่งพัน coin เลยนะครับคนดูให้คนดูทำตามผมนะครับกดเข้าไปตรงนี้ครับ free coin หรือว่าเชิญตรงนี้นะครับเพื่อทำการใส่รหัสโค้ดเข้ามาอยู่ในหน้านี้ให้ทำการกดคำว่าผูกนะครับพอเด้งเข้ามาอยู่ในหน้านี้นะครับให้คนดูใส่รหัสโค้ดตามนี้เลยนะครับ เจ เอช อาร์ ซี ห้าเจ็ดสอง เพื่อรับ coin ไปเลยนะครับจำนวนสามร้อย coin นะครับและ login เล่นอีกสิบมือวันถัดไปจะได้อีกเจ็ดร้อย coin รวมทั้งหมดก็ หนึ่งพัน coin หรือว่าใครที่มีรหัสโค้ดของเพื่อนนะครับก็สามารถเอาโค้ดของเพื่อนไปใส่ได้นะครับคนดูแต่ถ้าใครใส่รหัสโค้ดของผมก็ขอบคุณนะครับโอเคครับและวิธีการหา coin อันถัดมานะครับวิธีการของผมนะครับก็เลือกเล่นในแต่ละโหมดนะครับไม่ว่าจะเป็นดัมมี่นะครับ ดัมมี่พวกนี้นะครับตรงไหนมีรูป coin แบบนี้นะครับสามารถกดเข้าไปเล่นและรับ coin แบบฟรีๆไปเลยนะครับคุณดูและกิจกรรมมาใหม่ล่าสุดนะครับยังเป็นการสะสมโทเค็นนะครับเดี๋ยวผมอธิบายอีกทีนะครับคุณดู พวกนี้นะครับมีเยอะแยะมากมายนะครับทุกๆห้องทุกๆโหมดนะครับจะมีรูป coin ตรงนี้และเราเข้าไปเล่นแล้วรับแบบฟรีๆไปเลยนะครับคุณดูและอันถัดมาของผมแบบไม่พลาดเลยทุกคลิปผมอธิบายทุกครั้งเลยนะครับศูนย์ภารกิจพวกนี้นะครับสามารถมาทำภารกิจและรับ coin นะครับไม่ว่าจะเป็นรายวันรายสัปดาห์นะครับสามารถรับไปเลยนะครับตรงไหนมันมีรูป coin เราทำภารกิจเสร็จแล้วเราก็ทำการรับไปเลยนะครับคนดูอันนี้คือสำหรับสายฟรีนะครับคนดูเออเพราะว่าเกมนี้มันก็ฟรีอยู่แล้วคนดูไม่ต้องเติมครับเหมือนผมยังไม่เคยเติมสักครั้งตั้งแต่เล่นเกมนี้มานะครับเล่นได้นะครับแลกเป็นเงินจริงได้สามารถเอาเงินจริงมาใช้ได้โอ้โหและผมได้จากเกมนี้เยอะแยะมากมายนะครับคนดูโอเคครับวิธีการหา coin ถัดมาของผมนะครับก็จะเป็นการจัดอันดับนะครับคนดู ทุกๆโหมดนะครับมันจะรวมไว้อยู่ในตรงนี้นะครับเหมือนจำนวนการเติมเงินอย่างเนี้ยก็จะเป็นการจัดอันดับถ้าเราเติมเงินเยอะนะครับเราได้อันดับหนึ่งอย่างเนี้ยเราก็จะได้รับแบบฟรีๆนะครับ ห้าพัน จี เอ็ม หรือว่า True Money นะครับคนดูมันจะเป็นการแจกหรือว่าตอบแทนให้เรานะครับอันดับห้าสิบเอ็ดหาอันดับร้อยยังได้ หนึ่งพัน coin เลยครับคนดูเห็นปะโคตรเยอะเลยนะครับคนดูและถัดมานะครับก็จะเป็นกำไรไก่ชนนะครับจะเป็นการเล่นในโหมดไก่ชนนะครับคนดูแล้วเรามีซิปหรือว่าคะแนนนะครับเยอะได้อันดับหนึ่งอย่างเนี้ยเราก็จะได้รางวัลไปนะครับคนดูรางวัลรอบนี้นะครับก็จะเป็นสามร้อย ที เอ็ม นะครับถ้าได้อันดับหนึ่งอันดับสองร้อยห้าสิบอันดับสาม ห้าสิบนะครับอันดับสี่อันดับห้า สามพัน coin อย่างเนี้ยและอันดับสูงสุดมีห้าร้อยอันดับเลยนะครับคนดูจะได้ หนึ่งแสนเหรียญทองนะครับเหรียญทองน่ะมันแลกเงินไม่ได้ครับคนดูมันเอาไปเล่นในโหมดพวกนี้ได้อยู่นะครับคนดู และอันถัดมานะครับที่คนเล่นเยอะๆนะครับหรือว่าสายฟรีเลยนะครับ ก็จะเป็นการเชิญเลยนะครับคนดูเป็นการแนะนำเพื่อนนะครับให้ใส่รหัสโค้ดของเรานะครับเราก็จะได้นะครับแต่ของผมอยู่ top เก้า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 ครับไม่มีคนใส่โค้ดให้ผมเด้อครับถ้ามีคนใส่โค้ดอย่างเนี้ยถ้าอันดับหนึ่งอย่างเนี้ยได้อันดับหนึ่งก็จะได้รับสามร้อย ที เอ็ม นะครับอันดับสองร้อยห้าสิบอันดับสาม แปดพัน coin อย่างเนี้ยและอันดับสูงสุดก็คืออันดับร้อยเลยนะครับพอดูเห็นปะอันดับนี้นะครับใครที่อยากได้นะครับง่ายนะครับมันเป็นรายวันนะครับและการจัดอันดับอันสุดท้ายเลยนะครับก็จะเป็นกำไลโต๊ะเหรียญทองนะครับเป็นการเล่นน้ำเต้าปูปลาอย่างเนี้ยนะครับคนดู top หนึ่งนะครับจะได้สามร้อย ที เอ็ม นะครับและ อันดับ top ตัวนี้นะครับจะติดอยู่ห้าร้อยอันดับนะครับสามารถเข้าไปเล่นได้นะครับทุกๆอันนะครับใครที่อยากเล่นก็สามารถเข้าไปเล่นได้นะครับคนดู เออผมบอกไว้ก่อนนะครับเล่นง่ายนะครับเล่นง่ายใครที่ยังไม่เล่นนะครับก็สามารถมาเล่นได้นะครับคนดูนะ และกิจกรรมของเดือนนี้นะครับก็จะเป็นรวบรวมชิ้นส่วนเพื่อแลกรางวัลสามร้อย ที เอ็ม นะครับจะได้รับชิ้นส่วน ที เอ็ม เนี่ยเห็นปะในโหมดดัมมี่นะครับในโหมดไพ่แคงนะครับสามารถไปเล่นนะครับแล้วก็รับชิ้นส่วนพวกนี้นะครับพอดูเห็นปะมันจะบอกมันจะอธิบายใครที่ไม่เข้าใจก็สามารถไปดูเองได้นะครับพอดูแล้วก็เราเอาชิ้นส่วนมาแลกนะครับวิธีการแลกง่ายๆนะครับเห็นปะมันจะบอกหมดเลยนะครับตำแหน่งการแลกชิ้นส่วนบัตร ที เอ็ม นะครับอันนี้ผมเห็นคนดูคอมเมนต์ สดๆเลยนะครับว่าพี่เอาชิ้นส่วนไปแลกตรงไหนผมได้ชิ้นส่วนมานะครับนี่แหละครับพอดูวิธีการแลกชิ้นส่วนนะครับใครที่อยากแลกนะครับมันอธิบายบอกอยู่นะครับบางคนอาจจะไม่รู้ตรงแลกตรงไหนนะครับให้คนดูกดเข้าไปตรงคำว่าเพิ่มเติมนะครับเพิ่มเติมตรงนี้นะครับแล้วก็กดเข้าไปตรงคำว่าติดต่อเรานะครับตรงติดต่อเราตรงนี้นะครับมันก็จะเด้งเข้าไปหาแอดมินของเกมนะครับพอเข้าไปหาแอดมินของเกมนะครับเราก็สามารถพูดคุยนะครับพิมพ์ข้อความคุยกับแอดมินของเกมนะครับแบบสดๆนะครับแล้วเราก็ขอแลกกับเขาเขาก็จะแลกเขาก็จะหักชิ้นส่วนการแลกของเราอยู่ในบัญชีของเราหรือว่าอยู่ใน ไอ ดี เกมของเรานะครับพอดูแล้วเขาก็จะเอาบัตรทิวสามร้อยนะครับมาให้เราเลยนะครับพอดูเราก็เอาบัตรทูตรงนั้นมาเติมได้นะครับสำหรับใครที่ยังไม่เข้าใจเนาะอ่าบางคนอาจจะงงๆนะครับก็ทำตามนั้นนะครับง่ายๆหรือว่าใครไม่เข้าใจอีกก็สามารถมาคอมเมนต์นะครับหรือว่าทักเฟซผมมาเดี๋ยวผมจะอธิบายให้รายละเอียดมีครบผมบอกเลยนะครับพอดูโอเคใครที่ชอบคลิปวิดีโอนี้นะครับฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งกดแชร์ให้ผมด้วยนะครับพอดูไลค์ถึงหนึ่งร้อยเดี๋ยวผมมาทำการแจกลิงก์อังเปาไว้ตรงคอมเมนต์ปักหมุดนะครับแล้วเจอกันคลิปใหม่คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีทุกๆคนสวัสดีทุกๆท่านแล้วเจอกันครับบ๊ายบายครับ